สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
สมบัติชิ้นเดียวในโลกลิซ่า แบล็กพิงค์นักวิ่งทั้งโลกอ้าปากค้าง บรรดานักวิ่งตาโตด้วยความฉงน เมื่อมีภาพลิซ่า แบล็กพิงค์และลิซ่ามโนบาล นักร้องระดับโลก คล้องคอด้วยเหรียญจากการแข่งขันวิ่งมาราธอน 6 เมเจอร์ของโลก ที่น้อยคนนักจะทำได้ เหรียญ Six Star หรือที่เรียกกันเล่นๆว่า พอนเดอริง ถือเป็นที่สุดของนักวิ่ง เพราะต้องจบการแข่งขันมาราธอน 6 รายการของโลก แล้วจะสามารถนำเหรียญแต่ละรายการมาต่อกันได้เป็นเหรียญใหญ่เหรียญเดียวทั้ง 6 เมเจอร์ คือโตเกียวมาราธอน บอสตันมาราธอน ลอนดอนมาราธอน เบอร์ลินมาราธอน ชิคาโกมาราธอน และนิวยอร์กมาราธอน การจะแข่งขันในแต่ละรายการนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะจะจำกัดนักวิ่ง ต้องทำเวลาให้ได้ตามเกณฑ์ถึงจะแข่งขันได้ เพราะฉะนั้นการคว้าเหรียญครบ 6 ดาวถือเป็นความสุดยอดมาก อย่างไรก็ตามปรากฏภาพลิซ่า แบล็กพิงค์คล้องเหรียญ Six Star ทำให้เกิดความสงสัยถึงที่มา ล่าสุดได้มีการเฉลยแล้วว่าใครเป็นเจ้าของเหรียญและเป็นผู้มอบให้เอง โดยผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์รูปพร้อมข้อความเมื่อช่วงเช้าวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมานี้ว่า เหรียญนี้ขอมอบให้ความสุขของประเทศไทยแทนใจจากบลิงไทยทั้งประเทศ Six Star Finisher for Lisa ตอบคำถามทีเดียวจากทั่วโลกเลยนะครับ ใน Inbox ตอบไม่ไหว Six Star Finisher Medal ที่คุณลลิสาคล้องอยู่นั้น คือเหรียญของผมเองครับ ก็วิ่งไปชูป้ายซ้อมไป #บินดูแบล็คพิงค์รอบโลกไป ก็คิดว่าคงไม่มีของขวัญชิ้นไหนจะเหมาะสมไปกว่าเหรียญในตำนานนี้แล้ว นักวิ่งรู้ดีว่ามันยากขนาดไหน เราเรียกเหรียญนี้ว่าเหรียญตรัสรู้แห่งการวิ่ง เหรียญนี้มีพลังสะสมมากเพราะ sub 4 ทุกสนาม วิ่ง 42.195 กิโลเมตร ใช้เวลาต่ำกว่า 4 ชั่วโมง บวกวิ่ง 3 เมเจอร์ใน 30 วัน 2 รอบ ไม่งั้นไม่ทันปิด World Tour 67 Con All Check หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตฝึกซ้อมให้ได้มา ลิซ่ามีคนไปวิ่งเอามาให้โคตรเก๋า เรื่องแบบนี้ต้องเป็นผู้นำที่เป็น #BlinkThailand ทำให้ครับ ถึงจะสมบูรณ์ ที่เหลือรอเล่ม 7 เรื่องมันมหากาพย์ยิ่งกว่า The Odyssey ขอบคุณครับโค้ชเพนพีพีเลาหะสุขไพศาล
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Online
ขอบคุณครับ